สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาวดี สารารัมย์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกี่ พร้อมนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน มีดังต่อไปนี้ค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกี่ นำโดยนายนิติเทพชูอิจีน ผู้อำนวยการกศนอำเภอหนองกี่ และนางสาวรัตนาวดี สารารัมย์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้และพัฒนาการดำเนินงานภายในห้องสมุด วันรักการอ่านวันที่ 2 เมษายน 2565 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เราจะจัดขึ้น 1 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ณ ตลาดถนนคนเดินอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จำนวนผู้เข้าใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกี่ประจำเดือนเมษายน รวมทั้งสิ้น 97 คน อายุ 7-12 ปี ชาย 5 คน หญิง 9 คน อายุ 12-15 ปี ชาย 13 คน หญิง 20 คน อายุ 25-45 ปี ชาย 9 คน หญิง 19 คน อายุ 45-60 ปี ชาย 5 คน หญิง 9 คน อายุ 60 ปีขึ้นไป ชาย 3 คน หญิง 5 คน รวมทั้งสิ้นทั้งหมด 97 คนค่ะ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ทางเราก็จะอัพความเคลื่อนไหววันต่อวันเป็นประจำทุกวันค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมหนังสือสั่งได้ Library Delivery เป็นยังไงเรามาชมคลิปต่อไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Best Practice โครงการบรรลักษ์สัญจรในครั้งนี้นะคะ ก็คือมากน้อยเท่ากับคิดสนุกไปดูคลิปเลยค่ะ
เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับต้องดูคลิปนี้แล้วค่ะ เริ่มแรกเราจะมาทำอุปกรณ์กันนะคะ เริ่มจากการวาดฟันแล้วก็ตัดแปะลงไม้ไอติมเลยค่ะทำอย่างนี้กับทุกอันเลยนะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราจะมาทำให้เป็นเครื่องหมายมากกว่าแล้วก็น้อยกว่านะคะ แล้วก็อันนี้เครื่องหมายเท่ากับเรา
ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกี่ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ